หน้าสวนนะครับนี่ สวนบ้านผมจำหน่าย ฝรั่งไส้แดงสายพันธุ์ไต้หวันนะครับนี่ครับเรามาถึงกันแล้วซึ่ง
ใช้คำว่าสวนบ้านผมนี่ค่อนข้างจะโอเคนะครับเพราะว่า
เจ้าของ
เป็นอะไรนะเป็นร้านตัดผมในตัวนะครับผม
เดี๋ยวเรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยว พอดี เห็นกล้วยเขาสวยเลยเดินเข้าไปก่อนอ่ะแล้ว เราตามไปดูกันว่า ฝรั่งหงจ้วน จะเป็นยังไงจะเป็นต้นยังไงลักษณะแบบไหน ลูกมันจะอร่อยไหมโอ้โหเนี่ยผมไม่ได้แพนให้ท่านผู้ชมดูนะครับเห็นก่อนดูก่อน อ่ะนี่นะครับเรามาถึงกันแล้ว สาดสาดหาก่อนเจ้าของบ้านนี่ไงนี่ไงมีร้านตัดผมนี่ไงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าขออนุญาตติดไมค์หน่อยครับ มาถึงแล้วนะครับนี่ครับเจ้าของสวน สวนบ้านผมนะครับ ที่กาฬสินธุ์ เรามากันแบบด่วนๆนะครับวันนี้มีภารกิจมา ตาม มาตามดูเจ้าหงจ้วนนะครับพี่
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวรบกวนเจ้าของบ้านช่วยแนะนำ ให้ แผนกชิมไปชิม นะครับ พิสูจน์รสชาติเพราะว่าตอนนี้ชื่อเสียงมาแรงมากนะครับ โด่งดังมาก เป็นต้นจังได
เนี่ยครับ
นี่ลักษณะใบ
นี่จะเป็นหงจ้วนทั้งหมดนะครับ
อือฮะ
ในบ่อ
อือฮึ
แล้วก็จะมี
มีหลายป่ะครับซึ่งเบิร์ดนี่ครับ
ทั้งหมด ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ร้อยกว่าต้นต้นแม่ร้อยกว่าต้น
อ่าฮะ
ต้นแม่ร้อยกว่าต้น
ร้อยกว่าต้น
ครับผมจากจากจากสองต้นกลายเป็นร้อยกว่าต้น
อ่าฮะ
เอ่อขยายเองทาบเองทำเอง
อ่าฮะ
เอ่อตรงสายพันธุ์แน่นอนเพราะว่าได้กิ่งแม่มาจากไต้หวันกิ่งล้างรากมาเลย
จาก
เออจากของ
ได้มาจากใครครับ
เอ่อจากจากของอาจารย์ปิยะครับ
มันเป็นยังไงครับบักซีดาหงจวน
ขอดีเยอะมั้งครับ
ทั้งขอดีทั้งรสชาติเอ๊ะเป็นหยังมันจัง มันจังขายได้ราคาแพงมันแซ่บสมองมันเป็นยังไงแล้วต้นพันธุ์ที่เฮ็ดออกมาดียิ่งข่าวว่าเฮ็ดต้นพันธุ์หลายว่าแม่นบ่ครับ
ครับผม
เอาไปขายใส่เบิดครับ
ต้นพันธุ์กับมีเนี่ยขายออนไลน์นะครับต้นมากกับมีคนที่ว่าติดตามสวนติดตามเพจ
อ่าฮะ
เออก็มั่นใจว่าได้สายพันธุ์แท้
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมต้องได้ชิมในเมื่อในฐานะผมมาไกลนะครับมากันสองคนครับวันนี้
ได้ชิมครับได้ชิมวันนี้
อ่ะโอเคโอเค
ได้ชิมจากต้นแม่เลยต้นที่ล้างรากเลย
อ่ะงั้นเราทำเวลางั้นพาผมไปชิมเลยเพราะว่า
เพราะ เพราะตัวนั้นมัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเรื่องอื่น
รสชาติมันจะโอเคแล้วแหละคงที่แล้ว ความกรอบความฟูมันจะได้แล้ว
อ่านะครับ เพื่อนๆนะครับวันนี้เรายังไงเราก็ได้ชิมแน่นอนนะครับ อันนี้ก็แม่นไม่ได้บอกครับเนี่ยครับ
ครับผม
บักที่ดาไทยแดงขึ้นกันนี่บ่เนี่ย
ครับผม
นี่นะครับ ดูครับ เป็นเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับ เป็น
โอ้ประมาณสี่ไร่ตัวนี้อาจารย์
เนาะเป็นเป็นแบบครอบครัวบ่ได้บ่ได้จ้างแรงงานแม่นบ่ครับเนี่ยครับ
ครับผม
เขาบอกอยู่ไกลกันนะเขาเจ้าบ่ได้ยินข่อยดิ
เฮ็ด
เออ
เฮ็ดเองสองคนครับ
ป้าดกพร้อมได้นี่พุ่นล่ะเบิ่งหมากมันน่ะ
อันนี้อันนี้ อันนี้เป็นไอ้แตงโมครับที่กวาปลาร้า
อันนี้ซี่กัวปลาร้าว่าซั่นหรือว่าฝรั่งแตงโมนะครับ
ครับผม
เบิ่งครับเป็นธุรกิจครอบครัวปลูกเองขายเอง
ช่วงนี้
นักเลงพอบ่เนี่ย
ผลเอ้ยผลอาจสิน้อยๆนะครับช่วงนี้เพราะว่าผลอาจจะบ่เต็มที่เพราะว่าระบบน้ำบ่ทันโอเคปานใด
อืม
คือตอนนี้คือได้ได้ไทยเอ้ยจั่งใด
บักบักซีดานี่หมากมันออกตลอดซั่นบ่เนี่ย
ออกตลอดครับ
เพราะว่าเขาท่าเนี่ยดกพร้อมแหมท่านผู้ชมดูนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ลักษณะการติดลูก นี่นะครับ นี่ครับ ยังไม่ห่อ ต้องห่อนะใช่ไหมเห็นถุงถุงขาวๆนี่ต้องห่อ
ต้องห่อครับอีกสักประมาณ ใช่ครับพวกนี้อีก
ไอ้ที่ลงๆนี่เอาไว้เบิดบ่
บ่ครับอันลูกเราก็ต้องเลือกลูกเลือกลูกที่สวยสวยที่สุด
เบิ้งนะครับนะครับสวนกะถ้าถามส่วนโตกับบ่ถือว่ากว้างใหญ่ไพศาลนะครับ น่าจะดูแลได้
แบบมีคุณภาพ
เป็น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 ธุรกิจย่อมย่อมเป็นธุรกิจครอบครัวครับเออเป็นตาเห็ดเป็นตาหนาจับตามองเป็นตาเอาเยี่ยมอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาซิมหงจวนนะครับ
เนี่ย เนี่ยจะเป็นต้นแม่สองต้น
ใช่ใช่
เนี่ยแหละครับเนี่ยเนี่ย
นี่หงจวนบ่ครับเนี่ย
นี่ครับสองต้นต้นแม่เนี่ยหมดโต
อ๋อ
เพราะว่ามันกิ่งมันโดนท่อน
มันคือต้นน้อยๆเตี้ยๆกระแดงกระแดงมันคือจังได
บอกครับมันมันไอ้กิ่งมันใหญ่นะมาท่าน
อืมความต้องการตลาด
มีแต่ห้อย ห้อยตากิ่งจนพ่นมาแล้วครับเนี่ย
ตัดกิ่งมาท่านผู้ชมฟังดีนะครับเขาตัดกิ่งไปเพื่อ
เพื่อขยายเออขยายพันธุ์ขายด้วยจำหน่ายด้วยปลูกเองด้วยเพราะว่า
จำหน่าย เอางั้นอย่างนั้นวันนี้ต้องมีลูกให้เราชิมแน่นอนในฐานะผมมาไกลนะครับ
เนี่ยเนี่ยครับ มันได้ทั้งสองต้นเลย
เอาเอาลูกเดียวก่อน
เนี่ยจังหวะพอดี
โอ้โห
นะครับบอกแล้วว่าจังใดก็ได้ชิมนะเพราะว่าน้ำมันแพงก็ยังมานะครับอ่านายพอดีนี่กู้เงินเติมน้ำมันมาเลยนะวันเมื่อวานก่อนมาเรื่อยๆนะครับโอ้มันหน่วยงามแท้
โอ
เฮ้ยหน่วยหนึ่งมั้นจักโลเหรอครับนี่
ถ้าเกิดโดยโดยเฉลี่ย
มันเป็นกิโล
ไส้นี่ก็ประมาณสอง
สามหน่วยโลครับ
สามกิโล
เฮ้ย พี่น้องคอยละว่าต้นเขาเจ้ากระแดงนี่มันหน่วยมางามแท้บาทเนี่ย
ป้า
ข้อดีของหงจ้วน
อุ้ย
คือ
หน่วยงามว่ะ
ผลน่ะ ผลน้ำหนักผลมันสิได้
เดี๋ยวๆขออนุญาตฟังเสียงหน่อย
แล้วก็กิ่ง กิ่งมันก็สิแบกน้ำหนักได้ดีกว่า กว่าสายพันธุ์สายแดงตัวอื่น
อ่า ประธานอภัยแล้วครับว่าตุข่อยซุ่มตุข่อยเป็นคนอีสานสลอเว้าไทยเว้าลาวปนไปเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวมาเห็นมาเห็นต้นของหงจวนซื้อ
เอาพอดีคือกิ้ง กิ้งเหนียวอืม
น้อยๆแต่ว่าเพิ่นเพิ่นอันนี้เป็นการโทรกันโทรบอกกันลงหน้านะครับว่าต้องการซิมกันเลยเพิ่นเหลือไปให้ปกติน่าสิบ่เหลือนะครับเนาะ
บ่ครับบ่เหลือครับ
ผลผลิตบ่เหลือแน่นอนเอาเอาเดี๋ยวให้สองสองท่านนี่ชิมให้เบิ่งนะครับพาพาเลยพาข้าต้นไปเลยเฮา
เพิ่นบอกห้าห้าห้ามเด็ด
ปาด
พูดดังเดี๋ยวฟังเสียงนะครับท่านดังครอบเลย
มาลุ้นนำกันว่ามันจะเป็นจังไดนะครับหงจ่วนสือนะผมกับหัวจะเคยได้ยินนี่แหละครับ เบิ่งเหนือไหนโอ้โถ
โอ้ ว้าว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  นี่ชอยาของแท้
มันบักซีดาบักเอาเด็ดมาซะ
นึกเดียวเขาบนบ่ให้เด็ด
แม่นบ่
เออ
เอาไปจังซี่บ่
แม่น
เออเด็ดเลยเด็ดเลย
เฮ้ยหน่วยงามแท้เอาชิมชิมชิม
เจ้าของคนมาบ่ อ่ะพี่ว่า อืม
ให้ข่อยชิมน้ำหมูเนี่ย
มันพอดีคำบน
โอ้หน่วยงามแฮงเนาะโอ้เป็นแต่ปลูกซื้อกลับไปได้เจ้า
อืม
ซื้อไปปลูกเฮือนนี่เด้อ นี่ครับ
อืม
เป็นไง ฮะ
รสชาติแบบ คล้ายๆหง ค่าย
อืม คล้ายๆแบบ
แต่นี่
ฝรั่งหน้าๆไหมกินมันแบบ
โอ้แดงมันสิทะลุเปลือกเลยเด่น
อืมหน่วยใหญ่พร้อมหาหกขีด ตามสายตา
บ่น่าเชื่อต้นน้อยๆมันสิให้ลูกได้
อืม นี่ครับ ลองดูกัน นี่คืออุ้ยอุ้ย
กรอบ กรอบนอก
มันมีคำสิบอก
เนี่ยครับ กิ่งมันหน่อยๆแต่มันแบกน้ำหนักได้หลาย
อืม
กิ่งมันบ่เปราะกิ่งมันเหนียวข้อดีของหงจ่วนคือเฮ็ดผิวง่าย
เบิ่ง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 ยัง
อืมถ้าเชิงพาณิชย์เฮ็ดผลขายก็อืมรสชาติก็บ่
อืม อันนี้สอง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 เกือบสองลูกโลนี่ใส่นี่
โอ้อันนี้
บ่ไปลองครับ
อันนี้ขอสั้น
โอ้
ขอไปตั้งเมียซะตั้งแมว
บ่น่าเชื่อนะครับเบิ่งเบิ่งมันกินกับลูก
กิ่งกับลูกมันมันแบกน้ำหนักได้ดีครับ
ป้าระเบิง
อือหือ
กิ่งมันสิเหนียวกว่า กว่าไอ้หงเป่าสือ
เอากินเหนียวกว่าหงเป่าสือ
อ่านะครับนี่นะครับอ่าเป็นเป็น
รสชาติ
เป็น แนวทางและเป็น
กิ่งเหนียวกว่าติดผลได้ดีกว่าเฮ็ดผิวได้ง่ายกว่าข้อเด่นของหงจ่วนสือ
อ่าฮะ
อืม
อืม
เจ็บผิว
นี่ครับเป็นเป็นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของ เดี๋ยวยืมยืมนี่ก่อนมันมันวิ่ง
ไอ้ ถ้าเกิดสมมติชาวสวนปัญหาคือการเฮ็ดผิวของหงจ่วนสือนี่แหละครับ
อืม
เอ้ยหงเป่าสือหงเป่าสือเฮ็ดผิวยากกว่าแต่หงจวนอ่ะ ที่เฮ็ดง่ายกว่า เออบ่บ่บ่ได้การันตีแต่สวนผมสวนเดียวสวนอื่นก็
อ่าฮะ อ่าฮะ
บอกมาทำนองเดียวกันว่า หงจ่วนสือเฮ็ดผิวได้ง่ายกว่ากิ่งได้เหนียวกว่า
อือฮึ
อืมเนี่ย
รสชาติ
รสชาติ รสชาติก็บ่ได้ไปลองหงเป่าสือตอนนี้คืออยู่กับ แต่ละสวนสิปรุงจั่งใดเพราะรสชาติมันปรุงแต่งได้อยู่แล้ว
อือฮึ
อืมบ่ว่าสิเป็นหงเป่าสือหรือว่าหงจ่วนสือหรือว่า บักไอ้ฝรั่ง
ทุกสายพันธุ์
สายพันธุ์สายพันธุ์ทุกสายพันธุ์อยู่ที่ ไอ้
มันอยู่ที่อาหาร
อยู่ที่อาหารการสะสมอาหารการปรุงอาหาร
อ่ะ
ของเจ้าของสวน
โอเค พอเข้าใจ
ของแต่ละสวนของของถึกแต่ละสวน
ฟังเนาะพี่น้องเฮาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและเป็นอีกหนึ่งพืช พันธุ์พืชที่น่า
เนี่ย
จับตามอง
ขนาด
และ ผมมีความเชื่อว่าฝรั่ง อยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับเป็นผลไม้ที่มีวิตามินสูง สูงระดับรองๆอะไรนะ ก็นายพอดีก็จำไม่ค่อยได้นะครับแต่บอกเลยว่าฝรั่งอยู่คู่คู่กับคนไทยมานานแล้วเพราะฉะนั้น อ่า
ถ้าบอกว่าคุณค่าสูงกว่าแอปเปิล
อ่าฮะโอ้โหหน่วยงามครับนี่
โอ
หน่วย้งามแห้งครับนี่เบิ่งเบิ่งสังเกตหน่วย
อืม
ต้นน้อยๆซ้ำ
เชื่อเชื่อแล้วครับว่าเฮ็ดผิวผิวได้
นิ้วก้อย อ่ะนะครับก็อยากฝากนะครับอ่าท่านผู้ชมนะครับฝาก ถึงพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับซุ้มไทยเฮา
ถ้าอยากได้กิ่งพันธุ์ก็
ถ้าอยาก มีที่ว่างพื้นที่ว่างเล็กๆน้อยๆถ้ายังมองหา อ่าผลไม้ไว้ติดบ้านนะครับแนะนำเลยนะครับแนะนำฝรั่งไส้แดงสายพันธุ์ไต้หวันนะครับ นี่นะครับซึ่งซึ่งทางสวนบ้านผม อ่าพี่เขาก็น่าจะมีสายพันธุ์ ไว้ให้เราได้ อ่าแจกจ่าย เพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้องๆเราได้ ไปปลูกไปรับประทานกันหรือเปล่าครับ
มีครับมีครับกิ่งห่อมีครับ
อ่านี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้พาไปดูเอ่อแหล่งผลิตต้นพันธุ์ลักษณะการผลิตยังไงอะไรยังไงนะครับ
ต้นพันธุ์ก็จะเน้นเป็นทางเสียบยอดแล้วก็ทาบกิ่งนะครับ
อ่าฮะ
แต่ชุดนี้น่าจะเป็นเสียบทั้งหมด
โอ้เนี่ยครับต้นเขาเจ้าเนี่ย จงหงจังหางอยู่ดิพี่น้องปลูกในวงปูนนี่ เพื่อประโยชน์อีหยังแน่ครับนี่เพื่อจังใด
ปลูก
นี่ครับเป็นปลูกในท่อปูนครับ
ปลูกในท่อปูนคือเป้าหมายหลักๆคือเอากิ่ง เออ
อ๋อ
เอากิ่งหรือว่าสิเฮ็ดผลเลยก็ได้เพราะการปลูกในวงวงปูนน่ะข้อดีคือ
อือฮึ
กำจัดวัชพืชศัตรูพืชอ่ะได้ดีแล้วก็
อ๋อควบคุมง่าย
ควบคุมง่ายการปรุงอาหารบ่ต้องห่วง
อ่าฮะ
เออปรุงอาหารได้ดีกว่ากว่า
เอาบอกง่ายๆซะแม่นเฮาเอาขี้งัวเทใส่ก็บ่ไหลหนีไปไสว่าซื่อๆซะเนาะ
กว่า แม่นครับให้ปุ๋ยไปแล้วบ่มันบ่ไปไสมันก็สิได้เต็มที่กว่า
อ๋อ อ่านี่นะครับนี่นี่เด้อ
อืมข้อดี
เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะเป็นวิทยาทานนะครับ วงปูนเหลือเหลือดินบ่ให้ล้นเนาะครับเนาะ
บ่ครับบ่ให้ลดครับ
อ่าเข้าใจเข้าใจอ่ะพี่น้องเฮาก็เบิ่งไปพร้อมกันเดี๋ยว ไปเบิ่งเรื่องต้นพันธุ์กันว่าเขาเจ้าขายแบบใดจังใดเฮ็ดจังใดอนาคต อ่าฮะ นะครับไปเบิ่งตัวอย่างกันนะครับ นำเขาเจ้าไป อันนี้มันยังละอากลากอยู่นะ
อันนี้เป็นต้นตอครับเนี่ยต้นตอไว้เอาไว้ถ้าถ้าเสียบ
ต้นตอวะติ
ครับผมต้นตอไว้ถ้าเสียบไว้ถ้าทาบ
ต้นตอนี่หมายความว่าแบบใดครับต้นตอข้างหน้าข้างหน้านี่บ่
คือ นี่แม่นครับนี่จะเป็นต้นตอไอ้ขี้นกครับ
ต้นตอขี้นก ต้นตอเพาะเม็ดแท้ๆดิ
ตอเม็ดแท้ๆครับมีรากแก้วครับ
อ๋อเฮาได้มาจังซี่ปึ๊บ
ไอ้สิปุ๊บ
เฮาจึงได้ต่อครับ
ครับผมไอ้สิปุ๊บก็เออคือ ล่อขึ้นทาบไปเลยครับถ้าเกิดทาบก็ขึ้นทาบกันเนี่ยแขวนนั่งร้านนี่เลยครับ
อ๋อเพิ่นว่าสิกำลังว่าสิถามอยู่เด้เอ๊ะเขาเจ้าคือเฮ็ดอันนี้ดีแท้ซั่นดอก
อันนี้นั่งร้านนั่งร้านไว้ทาบล่อทาบ
อ๋อเป็นนั่งร้านไว้ทาบนะครับ
เออแต่แต่ว่าตอนนี้
บ่ทันได้ทาบ
ชุด บ่ทันได้ทาบครับชุดนี้ก็จะเป็น
อ่ะโอเค
เสียบใส่หมด
ถ้างั้นแสดงว่าเราพลาด
อันเสียบ อันทาบแล้วอยู่ทางพี่ครับพี่
เราอยู่ทางพี่ครับอ่ะ
อันทาทาบแล้วก็จะมีแต่ว่า
อ๋อนี่กิ่งทาบ
นี่ครับกิ่งทาบล่อทรงล่อทรงลูกค้าอันที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือ ของ
อ๋อนี่กิ่งทาบครับนี่
เรา
งามๆเลยนี่ครับนี่
เนี่ยครับกิ่งทาบพร้อมทรงพร้อมปลูกเลย
เพิ่นเอามาใส่กระต้าไว้แล้วหดน้ำนะครับนี่กิ่งทาบยังงามเลยดึงขึ้นมาเบิ่งจากอันดูหัวหญ้า ถ้าใจพี่น้องสนใจนะครับอันนี้เป็นกิ่งทาบด้วยครับด้วยพี่น้องยาวๆสูงๆเอ้าเอาไปปลูกเนี่ยมันก็ สูงเลยตัวนี้ครับ
ครับผมเอาไปปลูกได้เลยครับเนี่ย
อ่านี่ครับนี่ครับเพราะนี่การทาบ
นี่ครับ
เพิ่นทาบลงมาแล้ว
ตามลงมาแล้ว
พุ่นนะพุ่นนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่ะนี่นะครับเป็นต้นทาบ ราคานี่อยู่จังไดครับนี่ราคา
ถ้า
ถ้าทาบ
ราคาทาบตามตามไส้เลยครับ อืม
ตามใส่ตามขนาด
ตามขนาด
ความใหญ่ป่ะครับ
ความใหญ่ความยาวครับ
มีหงจ้วน
อืมถ้าขนาด
เอาเอาเอาราคาแบบเริ่มต้นซาบ้านซาซองเอ่อพี่ป้าน้าอาเฮาไปได้มาได้นี่พอมีบ่ครับที่พี่น้องป้องไปใกล้ๆแถวๆจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะฝากไว้กับสวนบ้านผมเพิ่น เพิ่นมีต้นพันธุ์ให้ให้ไว้จับจองให้ว่าก็ลองมาเบิ่งนะครับบ่ไกลบ่ไกล จากอำเภอของไส้นะครับห่างจากโลกกับบ่จัก อ่ะเดี๋ยว
ห่างอยู่หาโลครับ
บ่ทันเดี๋ยวให้เจ้าของสวนเพิ่นเพิ่น เพิ่นฝากเพิ่นฝากสวนนะครับว่าพิกัดอยู่หม่องจังใดจังใดนะครับ
สวนถ้าเขาตาม จี พี เอส หรือพิมพ์เขา Google Map สวนบ้านผมกาฬสินธุ์ได้เลยครับ
อ่าฮะ
แต่พิกัดสวนก็คือโรงเรียนติดโรงเรียนเหล่ากลางครับ โรง
โรงเรียนเหล่ากลาง
โรงเรียนเหล่ากลางวิทยาคม
บ้าน
บ้านเหล่ากลาง
อ่าฮะ
หรือว่าบ้าน บ้านตุ้มน้อยครับ
อ่าตำบล
ตำบลเหล่ากลางอำเภอคลองชัย
อ่ะ
อ่า
อำเภอของไส้ครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
กาฬสินธุ์ครับผม
เบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปดหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่แปดเจ็ดครับผม
อ่านะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของสวนไว้ในท้ายคลิปนะครับ อ่ะนะครับเป็นอีกหนึ่งสวนแบบอย่างนะครับเป็น <coughs> เป็นธุรกิจของครอบครัว อ่าซึ่ง เฮ็ดมาโดนไปครับ
เฮ็ดมาโดนประมาณสองสองปีกว่าๆเองครับ
สองปีกว่าๆ
ครับผม
แล้วมีอาชีพอื่นไหมไม่มี ตามที่เห็นนะ
บ่มีนะครับตอนนี้เฮ็ดสวนอย่างเดียวแล้วครับ
ฟังครับพี่น้องเฮา เพิ่นเฮ็ดสวนบักซีดาอย่างเดียวครับบ้านนี้ที่นี่ถามว่า ถ้าเฮ็ดสวนอย่างเดียว แล้วเป็นหยังคืออยู่ได้ครับรายได้คือพอจ่ายในในครอบครัว อ่า เพราะว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีลูก อ่ากำลังศึกษาอยู่นะครับก็การศึกษาของของนักเรียนก็ใส่งบประมาณใส่ทุนสูงพอประมาณเพราะฉะนั้นผมมีความเชื่อว่าธุรกิจตัวนี้น่าจะไปได้และอยู่ได้ ด้วยตัวมันเองนะครับเป็นธุรกิจหนึ่งที่ อ่าน่าจับตามองนะครับ เป็นธุรกิจหรือว่าเป็น พืช พืชไม้ผลที่ น่ามีไว้ในบ้านนะครับ น่าจับตามองน่าปลูกนะครับ ซึ่งมันเป็นผลไม้ที่คือเก็บมากินได้เลยนะไม่ต้องไป พาไม่ต้องไป ไปปั้นแบบให้ยังไม่ต้องไปปอกเปลือกกินได้เบิดโอ้หน่วยงามแห้งนะครับนี่อัน ผู้มานั่นนี่ก็ถืออ่างมูอยู่เลยนะครับ
แซ่บครับ
อ่ะนะครับจังใดกะ อาจจะของสวนเป็นฝากสวนไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งถ่ายคลิป ครับผมจะใส่เบอร์โทรถิ่มมาให้เนาะอันผู้ใดสนใจต้นพันธุ์ก็ติดต่อสอบถามทางเบอร์โทรเพิ่นเลยนะครับ แต่ถ้าว่าผู้ใดสะดวกกับนายพอดีก็ทักมาได้เลยครับเพิ่นพร้อมส่งเพิ่นส่งแบบใดนอครับเนาะส่งต้นพันธุ์
ส่ง ส่งไปรษณีย์ทั่วประเทศครับส่งอี
อ๋อเป็นเดลิเวอรี่
เอ็มหรือว่า Delivery
อ่า
ลงกล่องแพ็คลงกล่องแพ็คให้อย่างดีครับ
อ่ะนะครับ
ไปถึงก็เพาะปลูกได้เลย
สะดวกสบายครับซุมื้อนี้การ ส่งสินค้า แต่ว่าเมื่อกี้ย่างสักษามาก็เห็นเพิ่นกำลังพากันนั่งเสียบแล้วว่าทางผุนแต่ว่ามื้อนี้ก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งกันเนาะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งท้ายไว้ที่สวนบ้านผมวันนี้ เป็นสาระน่ารู้ดีๆ เป็นธุรกิจครอบครัวที่น่าทำมากนะครับ ซึ่งผมจะแพนให้ดูนะครับ เป็นเป็นระเบียบนะครับ มีฝรั่งฝรั่งมีผักผักในบ่อ วงปูนมีทุกอย่างนะครับ อยู่กันแบบเรียบง่าย ครอบครัวน่ารักน่ารักอบอุ่นนะครับ สวนไม่ใหญ่นะครับ ถ้าดูจากสายตาก็ประมาณสี่ไร่ถึงห้าไร่ แต่ อ่าพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยเยอะมากนะครับ มันจะเป็นแบบอย่าง ในคำว่าพอเพียงได้เลยนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ทิ้งท้ายคลิปไปตรงนี้ก็ขอบคุณเจ้าของสวนมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแพนให้ดูกัน ตรง การจัดบูธจัด feel หน้าสวนนี่ ถือว่า ร่มรื่นนะครับน่าอยู่ อันนี้เปิดร้านเสริมสวยเออ น่าจะเป็นอาชีพเสริมของแม่บ้านเจ้าของสวนเขานะครับ นี่นะครับ